สวัสดีครับ แล้วก็ขอต้อนรับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอ่าควิซควักใจนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราทำเองแล้วก็หาข้อมูลเองนะครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็คำถามที่เราใช้เป็นคำถามหลักอ่าจิตวิทยานะครับ ไม่ใช่ศาสตร์ดูดวงนะครับ ก็คือ เลือกข้อที่ใช่นั่นเอง แล้วก็มาทำนายใจกันนะครับสำหรับคำถามที่เราจะถามนะครับสำหรับวันนี้คำถามจิตวิทยานะครับ เกี่ยวข้องกับสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ สายเที่ยวน่าจะชอบข้อนี้นั่นเองนะครับคำถามในข้อนี้ง่ายๆเลยครับคำถามถามว่า หากคนรู้ใจของคุณครับ อยากพาคุณไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ คุณจะบอกกับคนรู้ใจว่า คุณนั้นอยากจะไปเที่ยวในสถานที่แบบไหนครับคำถามตรงๆเลยครับแฟนคุณพาไปเที่ยวแล้วคุณน่ะอยากจะบอกแฟนคุณว่าจะเที่ยวที่ไหนดี แล้วก็ตัวเลือกสำหรับในข้อนี้ครับมีห้าตัวเลือกนะครับข้อนี้เยอะนิดหนึ่งข้อหนึ่งครับทะเลหรือมหาสมุทรครับข้อสองครับสายน้ำไหลเอื่อยๆข้อสามครับแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวข้อที่สี่ครับน้ำตกครับแล้วข้อที่ห้าทะเลสาบครับคิดว่าข้อไหนเลือกข้อที่ใช่และมาทำนายใจกันนะครับสถานที่ที่คุณอยากไปเที่ยวกับแฟนคุณคือที่ไหนครับระหว่างข้อหนึ่งครับทะเลหรือมหาสมุทรครับข้อสองครับสายน้ำไหลเอื่อยๆข้อสามครับแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวข้อที่สี่ครับน้ำตกและก็ข้อที่ห้าครับทะเลสาบเลือกข้อที่ใช่แล้วมาทำนายใจกันครับเลือกข้อได้เลยข้อไหนดีและตอนนี้นะครับคาดว่านะครับอ่าคนดูน่าจะได้ตัวเลือกที่ตัวเองต้องการแล้วนะครับและจะมาทำนายใจกันกับคำถามข้อนี้ครับคำทำนายในข้อนี้คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเซ็กส์นั่นเองนะครับเซ็กส์ในความคิดของคุณเป็นยังไงเรามาทำนายใจกันครับข้อที่หนึ่งครับทะเลหรือมหาสมุทรทำนายว่าความสนใจในเรื่องเซ็กส์ของคุณค่อนข้างเปิดเผยครับยินยอมและอิสระไม่มีเวลาจำกัดความรู้สึกตัวเองและขึ้นของความพอใจนั่นเองนะครับคนที่อาจจะชอบด้านนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเปิดเผยด้วยนะครับใครๆก็รู้ว่าคุณเป็นแบบว่านั่นแหละ <laughs> ครับผมสำหรับข้อหนึ่งข้อสองครับสายน้ำไหลเอื่อยๆนะครับคำทำนายคือเซ็กส์สำหรับคุณคือการกอดจูบนะครับด้วยความสุภาพและอ่อนโยนมีเพียงความอบอุ่นนุ่มนวลและสะดวกสบายไม่มีอันตรายนั่นเองนะครับเซ็กส์เป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนอ่อนโยนนุ่มนวลนั่นเองนะครับข้อสองข้อสามครับ แม่น้ำที่ไหลเชี่ยวคำทำนายคือเซ็กส์สำหรับคุณเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ถูก มีพลังและน่าตื่นเต้นครับอาจแตกต่างกันในเรื่องของสถานที่เสื้อผ้าความลงตัวและก็เวลานั่นเองนะครับ เรื่องเซ็กส์เรื่องที่ไม่แน่นอนสำหรับคุณเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนยังไงนั่นเองสำหรับข้อสามนะครับข้อนี้น่าตื่นเต้นจริงๆนะครับ ไปกับข้อที่สี่ครับน้ำตก น้ำตกนะครับทำนายว่าคุณครับมีความแตกต่างกับคู่ของคุณโดยสิ้นเชิงเซ็กของคุณคือเรื่องง่ายๆนะครับแต่สำหรับคู่ของคุณเรื่องเซ็กส์นั้นอาจเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและร้อนแรงนั่นเองนะครับ ความคิดของสองคนขัดแย้งกันนะครับสำหรับเรื่องเซ็กส์นะครับคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าทำอะไรก็ได้แต่ว่าคนตรงข้ามก็อาจจะคิดว่าแบบว่า มันก็ในตรงข้ามกันนะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับแล้วข้อสี่นะครับข้อห้าครับทะเลสาบคำทำนายคือ ความปลอดภัยในเรื่องของเซ็กส์เป็นสิ่งที่คุณนั้นให้ความสำคัญเป็นเรื่องแรกนั่นเองต้องสะอาดต้องมีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจไม่บังคับจิตใจกันนะครับข้อนี้ค่อนข้างจะแบบว่า เรียกว่าอะไรอะ ส่วนร่วมกันเนาะแต่เขาจะเราเหมือนกันนะครับเขาพร้อมเราก็พร้อมเราก็โอเคนะครับถึงจะมีได้ถึงจะ ทำเรื่องนี้ได้นั่นเองสำหรับข้อนี้ครับและก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามจิตวิทยาในชุดนี้นะครับหวังว่าตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ให้คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยทาง TikTok แล้วก็ YouTube ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากติดตามคลิปเราเยอะๆด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดี